ณ บัดนี้ครับ ยกที่หนึ่งหมวดดาราคนไหน ข้อแรก ดาราคนไหนวันนี้ไม่มา ขอตอบปันปัน ผิด ยอมก็ได้ เฉลย เจมส์จิรายุด จ้ะ ดาราคนไหนบอกเลิกแฟน วุ้นเส้น ผิด อ้ำ ผิด แล้วใครอ่ะ เฉลย ปูไปยาไปเล่นตรงโน้นไป <laughs> ข้อที่สามนะ ดาราคนไหนมึนๆกับกลิ่นปาก โอ้ยากอะตอบสิจ๊ะ ยอมก็ได้ เฉลย มาริโอเมาเรอ ดาราคนไหนร้องไห้แน่นอน แต้วนาคี ผิดอ๋อนุ่นพิศวาส ดูละครเยอะนะเราอ่ะ ดูทุกตอน ผมว่าแต้วเล่นดีนะ นุ่นก็ดีนะ ไม่อยากให้จบเลยเนาะ กลับมาครับ sorry นะ เฉลยเลยครับ เฉลย ใหม่ดาวิกาโฮแน่
Okay. Yeah.
ยกที่สองหมวดนักร้องคนไหน นักร้องคนไหนรอดจากน้ำท่วม ก็รอดหมดนั่นแหละผิด อ่ะเฉลยดิ เฉลย นัดมีเรือ โอ้ <laughs> นักร้องคนไหนเป็นเจ้าของโรงเรียน ครูอ้วน ผิด จียอน ผิด อ่ะยอม เฉลย โจ๊กสคู
Wow.
นักร้องคนไหนห้ามเดินชน คนนี้แน่นอน อุ้มลักขณาผิด แล้วใครละท่าน เฉลย ตั๊กแตนชลดา ก็แล้วแต่ นักร้องคนไหนไม่ทำงานวันจันทร์ ยากอ่ะ ยอมไหมอ่ะ ยอม เฉลย ประยุทธ์จันโทลา แบบนี้ก็ได้เหรอ จบไปแล้วนะครับสำหรับการดวลมุกของคู่แรก ชอบมุกของใคร กดโหวตได้เลยครับ ถ้าชอบมิสเตอร์ทรัมป์กดฮาแต่ถ้าชอบลุงตู่กดว้าว เชิญโหวตได้เลยครับ แชร์วนไป
Wow.